เช้าวันใหม่ของลุงเบี้ยวมาตามเผือกทั่วไทย เสิร์ฟทุกความอร่อยระดับจักรวาล แกเดินมาจากบ้านเหมือนคนว่างงานเลย เข้ามาย่านทำเลทองสายไหมสิบห้านี่เอง แกเห็นตึกแถวเรียงรายเต็มไปหมด เหมือนมีอะไรมาสะกิด มาดลจิตบันดาลใจ หรือว่าที่นี่คือเป้าหมายใหม่ ตอนแรกเนี่ยลุงเบี้ยวแกเล่าว่าพอไปถึงนะ มีกลิ่นแปลกๆลอยมาเตะจมูกตุ้มแทบล้มทั้งยืน เบาหวานความดันแกเริ่มจับแล้ว ตัวแกสั่นชาไปหมด จนแกต้องท่องนะโมสามจบสวดคาถาอธิษฐานถึงยาชุดผีบอก ที่แกชอบกินแก้ปวดเมื่อยเป็นประจำ แล้วอาการก็ดีขึ้น ลุงเบี้ยวบอกว่า หันไปดูเห็นหม้อ เห็นถ้วยเห็นชาม แกเลยเดินแวะสังเกตดูจนตาลาย แล้วยังได้กลิ่นธูปหอมๆลอยโชยมาแต่ไกล นี่มันร้านอะไรกันนะเนี่ย กลิ่นสำนักสงฆ์หรือว่าเป็นร้านขายธูปเทียนกันแน่ หอมแบบไทยแท้เสียเหลือเกิน อายุอานามปูนนี้แล้ว ลุงเบี้ยว แกเอาละ ตัดสินใจเดินตามกลิ่นไป จนได้พิสูจน์ความจริง เห็นลูกค้ายืนรอออเดอร์ไม่ขาดสาย เล็งเข้าไปใกล้ๆ ใกล้มากๆมากๆมากๆ แกบอกว่ายังเห็นกระทะทองเหลือง น้ำเดือดปุดๆ แกเริ่มตัวสั่นแล้วครับ มีเม็ดสีอะไรเนี่ย หอมเย้ายวน สีม่วงเขียวเหลือง สลับลอยกันขึ้นมา โอ้ปะโถเอ้ย เล่ามาซะอย่างกับหนังผี ฟังมาตั้งนมนาน สืบไปสืบมาที่แท้มันก็คือ ร้านบัวลอยไข่หวานนั่นเอง สู้อุตส่าห์เดินตามกลิ่นมา นึกว่าจะได้คายตะขาบ รับเป็นทายาทเจ้าสำนักอะไรกันซะอีก กลิ่นหอมลากแกมาไกลขนาดนี้ อย่าให้เสียเที่ยวเลย แกก็เลยหันควับไปบอกกับเจ้าของร้านทันทีว่า เอาสูตรเด็ดความอร่อยมา แล้วก็มาขอกินฟรีด้วยได้ไหม อย่านึกว่าลุงมีชื่อเสียงมีความดังอะไรนะ แต่นึกว่าสงสารคนแก่เถอะ เดินมาไกลขนาดนี้ หลังจากนั้นลุงเบี้ยว แกก็ฝอยความอร่อยให้ฟังว่า ส่วนผสมเม็ดบัวลอยหลากสีเนี่ยมันทำยากนะ สิ่งสำคัญคือการเตรียมแป้งข้าวเหนียว และเม็ดบัวแยกบดสามสี สีเขียวได้มาจากใบเตย สีม่วงได้มาจากเผือก ส่วนสีเหลืองนั้นได้มาจากฟักทอง แยกปั่นบดกับแป้งให้เข้าเนื้อดูนุ่มๆหนึบๆเหนียวๆ ก็เป็นอันใช้ได้ มันคอยสังเกตเติมน้ำต้มเป็นระยะระยะ สังเกตดูให้เข้าเนื้อและมีความเหนียวเหนียวหน่อย สมัยนี้ต้องทันยุคเอาความเร็วไว้ก่อน นำแป้งเข้าเครื่องรีด ตัดเม็ดเลย โอ้โห สุดยอด พอถึงคิวน้ำเชื่อมที่ต้มไว้ในกระทะทองเหลืองใบนี้นี่แหละ ที่แกนึกว่าจะต้องลงหม้อแล้ว พอน้ำร้อนเดือดได้ที่ก็จัดการนำเม็ดบัวที่เตรียมเอาไว้ ลงไปรอสัก สามถึงห้า นาที สังเกตให้ดีนะ เม็ดบัวสุกแล้วเนี่ยจะลอยขึ้นมา ตักเม็ดบัวที่สุกใส่ถ้วย แล้วถ้าอยากกินไข่แบบไหนก็สั่งได้เลย เขามีทั้งไข่หวานไข่เค็ม ไข่สุกแบบยางมะตูมได้หมด รสชาติกลมกล่อม แถมด้วยน้ำกะทิหอมๆจากแดนไกล สั่งตรงมาจากเกาะสมุย ได้มาแวว บัวลอยเจ้าเพื่อนยากถ้วยนี้ ยังไม่หมดเท่านั้น แกเหลียวหลังคอแทบเคล็ดเหมือนมีบางอย่างมาสะกิดนี่ถ้าฝืนไม่หันนะมีสิทธิ์คอหักได้เลยนั่นอะไรกันวางเรียงรายอยู่ในภาชนะเป็นสีเหลืองอำพันมันมันมันคือมันคือกล้วยเชื่อมนั่นเองเลยครับเจ้าของร้านบอกว่าสั่งตรงมาจากจันทบุรีเมืองดินดีผลไม้งามกล้วยต้องคัดเกรดมาอย่างดีเอาแค่หามๆพอปอกเปลือกหั่นเป็นท่อนแช่น้ำปูนแดงล้างความฝาดออกถึงคิวของการทำน้ำเชื่อมกันต่อครับใช้น้ำตาลทรายขาวแล้วก็ต้มน้ำไฟแรงสักระยะพอได้ที่ก็นำกล้วยลงไปเลยตอนลงกล้วยไปแล้วต้องปรับไฟให้อ่อนต้มประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีสังเกตดูกล้วยเป็นระยะระยะอย่าให้กล้วยเป็นสีดำนะพอกล้วยแตกพอสุกกำลังดีก็ตักขึ้นมาใส่ถาดเตรียมเอาไว้ เสริมด้วยบัวลอยและก็เผือกราดน้ำกะทิหอมๆจากเกาะสมุยนี่คือกล้วยไข่เชื่อมหรือบางคนอาจจะเรียกว่ากล้วยลอยหวานมันอร่อย คือที่ร้านนี้อยากกินอะไรผสมผสานแบบไหนก็จัดได้หมดเลยครับไม่งกเครื่องขอแค่ลูกค้าวัยหนุ่มสาวหรือเป็นวัยแบบลุงเบี้ยวโดนใจเจ้าของร้านก็ยิ้มแก้มแทบฉีกแล้วล่ะครับยังไม่จบเพียงเท่านี้ลุงเบี้ยวบอกว่าแกอยากกินของเย็นๆหน่อยเดินมาเหนื่อยมากแถมระหว่างทางหวาดระแวงจนหลอนอีกขอหวานๆเย็นๆย้อมใจลุงเบี้ยวหน่อยก็เลยจัดเสิร์ฟไอศครีมสักสองลูกใส่ถ้วยทานคู่กับบัวลอยแถมมีกล้วยไข่เชื่อมราดกะทิหอมๆแต่งองค์ทรงเครื่องให้สวยโดยมะพร้าวอ่อนที่กรุบกรอบพร้อมถั่วลิสงทอดหวานเย็นจับใจหอมอร่อยแบบนี้จะเป็นสายหวานสายสุขภาพมาที่นี่ตะบะแตกแน่นอนเพราะกินแล้วฟินมีความสุขอร่อยหลากหลายจริงๆเพราะเขาคือตัวจริงทำเองจริงๆทุกถ้วยทุกสูตรแวะมานะครับที่นี่เลยร้านบัวลอยโชคชัยสายไหมสิบห้า